ครับวันนี้ผมมา ตอนรับสู่ช่อง SNOP POP ครับ วันนี้มาแนะนำยูทูบเบอร์ครับคนใหม่ของบ้านสเกียวครับเราลุงลงใหม่ครับ คลิปแรกลงไปแล้วครับวันนี้ <laughs> คลิปแรกลงคลิปบาดเสียวครับ ไอ้ยังก็ฉีดยังก็
ฉีดอินซูลิน
โอ้แม่ฉีดอินซูลินลงสู่สาธารณะเลยครับเลย
ยานี่เขาเอิ้นอิหยังก็ลิเซอรีนบ่อิหยัง
อินซูลิน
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 ปรับน้ำตาลในเลือด
ดิตดิน
บ่ต้องมา นี่เลย โอ้
นี่ กำลังมีปัญหากับครอบครัวครับ
บักห่านี่
ดวงกินผัว
เออ
ดวงกินผัว
สื่ อก็จะมาอย่างพอกินตอนปลาเทลงหมกได้เนี่ยว่าไง
บ่เขียนบ่กินจับ
พอเขียนพอกินแบบย่างไปของเขาห้องน้ำเลยต้องใช้ไปตำแตง
บ่มีแห้งตำเตียง
โอ้ ยแต่มันตามแตงไหนมันก็ตามอันอื่นได้ตัว
มันตำกูแต่ละวะ
เออ
น่าสงสาร
มันตำไม่ได้จะมาเห็นบ่ผิวพรรณกูมันเหี่ยว
มีหยังสิบอกครับไอ้แฟนคลับบ่
คือเก่าครับ
อย่าเมียคือเก่าเฮ็ดจังได๋สิเศร้าอย่าเมีย
โอ้
เอาเมียไหม
เป็นอีหยังที่เว้ายากเนาะ
ยอมรับไปบักยอด
มื้อนั้นเล่นเกมอยู่บ้านเลยเมียอยู่กรุงเทพโทรมาให้เมื่อเว้ย
เมื่อเว้ย
เมื่อ อันนั้นบ้ากูหลาย
ขาสั่นดิๆๆกูจะเหี่ยวสิแตก
เมื่อวันเมื่อแต่เมื่อวานนี่เมื่อมาสร้างอีกวันกูหันไปถึงเอ้าของใส่เมียไปขอวะ โอ้ครับ
โอ้ยพาแม่กินข้าวพาแม่กินข้าวโอ้ยเที่ยง
เบอ๋อมาเป็นโอ้เบนครับเบนอาจารย์มันใส่เฮาเลยครับ
แม่นอยู่บ่
แม่นเบนประวัน เขาไปซื้อมากี่ครับอยู่ คันละ200,000 กว่าบาทนะ แต่เป็นตัวสองแพงพวกเราเว้ย
บ่แพงหรอก
ครับวันนี้ มารีวิวไอ้รถมอเตอร์ไซค์ดีกว่าครับ มอเตอร์ไซค์
ขายขายขาย
ขายขายขาย
ขายบ่
ขายขาย
ครับผม
ให้ราคาเท่าไหร่รีวิวนะ
CBR 500cc ครับผม
ราคาเริ่มต้นนะ
รถของยอดชายครับ
ราคาเริ่มต้น
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่
ประมูลมาเลยว่าซั่น
ประมูลว่า
แชร์มาในคอมเมนต์ด้วย
0 บาท
มือแรกเนาะมือแรกออกหางเนาะ
แม่นมือแรกเลย
เก็บไม่เท่าไหร่
เก็บไม่อยู่ที่เท่าไหร่วะ เปิดสวิตช์เลยสวิตช์เปิดสวิตช์
เอาไว้คันเขาซื้อต้องขายอีกเลยลงคลิปแล้วนี่
เอา
โอ้รถดิจิตอลครับผม ไม่เท่าไหร่เลย514 กิโลนะ
200ด้วยมันบ่สอง
ฮะ
เนี่ย259บ่อีเด้
หมอนี่โทษกิโลเมตรโอ้
เออแมน
ไม่514 กิโลครับขายในราคา 3,000 บาทครับผม
บ่เอาแพงไป
แพงกว่า 3,000
โอ้ย
เป็นเครื่อง
เรื่อง500
500 ซีซี เดี๋ยวผมสตาร์ทในเบอร์ครับเก็บบางนี่เนาะ ต้องกำ ห่วย มันบ่ต้องกำนี่เลยก็สตาร์ทได้เว้ย ท่อพระท่านในพาครับ ไปครับเสียงเราใจเนาะ ติดต่อเลยครับยอดชายครับทางYouTube Channel ยอดชายครับ เราใจโอ้เสียงเราใจใช่ปะมึงเคยบิดสุดหรอวะ
วิดีโอเลย187มันตั้งอินเตอร์ล็อกไว้
โอ้187ครับปลดล็อกให้ได้ครับผมเดี๋ยวปลดล็อกหลานสร้างปูเนียมเลยครับ คลิปนี้จบลงแค่นี้ครับผม
อ้าวนึกว่าไลฟ์สด
บ่แล้ว
อ๋อนึกว่าไลฟ์สด
เดี๋ยวสิเอาลง YouTube ให้ ได้สดคนบ่ค่อยเบิ่งหรอกมันยามมันเดือด เนี่ยบ่สิเบิดแค่นี้ บ๊ายบายผู้ชมเลย
เอามึงก็ไม่พูดเสย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบา
โอ้ยูทูบเบอร์หน้าใหม่ครับ
ย